นี่
ดูคนที่หน้าคอมไม่ได้ชื่อเฟซชื่ออะไร
โอ้โห
อาซีอันเนี้ย
RC นะครับสติ๊กเกอร์ตัวละ120 บาทส่งให้ฟรีนี่โอ้ RC หลายหลายอันเลย สียังสวยเลย นะ RC
รุ่นอะไร
มา Honda นะครับ Honda Wave 110 100 นิ้วเนี่ย
ฮอนด้า 110
110 นิ้วปี 2021นะเนี่ย นี่นะครับ110 นิ้ว120 บาทมานะครับ
โอ้ 120 บาท
เก็บกองนี่โอ้โห
เอ้า ฮะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยหาลูกค้าทักแชทมาก่อนค่อยหาเดี๋ยวฝนตก นี่คลิกอ๋อเขาเก็บไปเป็นรุ่นด้วยอ่ะหรือเปล่าวะ
ไม่ใช่
นี่ครับคลิกนะครับ120 บาท120 บาทนะครับ ฟีโน่
สีโน่สีเงินเงินเริ่มเหลือบเลยนะ
มา นี่นะครับอะไรไม่รู้คลิกเทน่า ไป
อันนี้อะไรไม่รู้อะ
อันนี้อะไรเนี่ย
เทน่า
เทน่านะครับฝั่งนี้ย้อนแสงวะ นี่ครับ120 บาทนะครับสกูปปี้นะครับนูโวให้วายนะครับนี่ โอเคนะครับเก็บแล้วเดี๋ยวฝนตกนะครับ นี่นะครับใครสนใจตัวไหนนะครับแคปแล้ววงมาเลยนะครับถ่ายรูปไปแล้วนะครับเดี๋ยวลงรูปให้อีกทีนึง หรือจะเหมาทักมาได้เลยนะครับ เยอะมาก มันเปียกไงบีม
เออ ตอนแบร์ทำไมไม่เปียก
ไม่รู้นะครับ
เอ็งเปียกปะ เออเนี่ย
มันชื้นมันเหงื่อมัน ตากแดดเหงื่อเลยออกไงมันร้อน
สงสัย
เหมือนคนน่ะ <laughs> หัวจะปวด มาครับมาใครสนใจนะครับมาดูหน้าร้านได้นะครับมีหลากหลายรุ่นเลยนะครับไปเดี๋ยวลงคลิปให้